พี่นับไปไหนครับ ปวดฉี่ ชีจะไปไหนอะลูก รอคุณแม่ด้วย จับมือกัน
แม่ไปนะ พึ่งไปไหนอ่ะ พึ่ง
ผึ้งจะต่อยอะสิ
พึ่งต่อย
อยากโดนผึ้งต่อยเหรอ
พึ่ง
อืม
ยา
ครับครับ ครับ ครับ ว่าไงลูก ว่าไงครับ เอาอะไรลูก เอาอะไรครับ อาชีจะเอาอะไรครับลูก ให้คุณย่าอุ้มเหรอ อุ้มไหม อุ้มได้ไหมครับ อุ้มได้ไหมครับ ดูสินี่นี่นี่ใครแลบลิ้นเนี่ย แลบลิ้นแบบไหน ไหนแลบลิ้นนะลูก ตุ๊กตาแลบลิ้นเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
พึ่งต่อยพึ่งต่อย
อ่ะ ผึ้งต่อย มีผึ้งด้วยเหรอ มีผึ้งด้วยเหรอ นู่นเห็นลานจอดรถไหมลูก
ก็น่ากำลังมองอยู่
อ๋อ
I see you.
อืม
I see you. ไทยเดียว ตายตาย ตาย
ไปขึ้นทางนู้นเพราะทางนี้มันชัน
ตาย
เอา <laughs>
ดู แล้ว นี่นี่ นี่ นี่
ตัวอะไรลูกตัวอะไร ตัวอะไร
ดูตรงนี้
มด
มด
มดมด ฮานะไม่ลูกฮานะ อย่าอย่าอย่า
แม่มีน้ำด้วย แม่
ครับ
แม่ แม่มีน้ำ
น้ำอะไรลูก มีน้ำแล้วมีอะไรอีก
ปีเปล่าด้วย
มีน้ำแล้วก็มี อะไรนะ
ต้อง
ลงไม่ได้แล้วลูกถ้าลงไปเราก็ตกสิ
I see you.
ปลาตัวใหญ่ด้วย
ใครรู้ไปเลย
ฮะ อุ้ย ชี้ระวังจะล่วง เห็นไหมคุณแม่บอกแล้ว ขึ้นมาทางนี้ เข้าไปทำไมเดี๋ยวออกไม่ได้หรอก ยืนตรงนี้พอไม่ต้องเข้าไป
อันนี้ด้วยหน่อยคุณแม่ก็อันนี้ด้วยหน่อย
ถุงเท้าเนี่ยนะ แล้วถอดทำไมเดี๋ยวก็ต้องใส่อยู่ดีไม่ต้องถอดหรอกลูก
มาดูน้ำก่อน
ดูน้ำก็ไม่เห็นต้องถอดถุงเท้าเลย
นั่ง
นั่งก็นั่ง นั่งดีๆนะ
แม่นั่งกิน แม่นั่งไปอีก
เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ตรงนี้แหละชี้นั่งเลย
ดีนั่งดี
น้องเลี้ยงพี่ละ น้องเลี้ยงพี่ละ โอ้ยตัวน้อย ไหนอ่ะ เห็น แต่โอ้โหใกล้มือคนเหลือเกิน
เจอแล้วค่ะนี่
โอ้
ติดแต่ละจุดเนาะลูกเนาะ
มันเลยจะเอา
แม่คะรีบขึ้นรถได้ไหมนะหนาวแล้ว
มันก็เอามันเลย ไม่งั้นก็
หนาว
ทำหาอะไรครอบถ้ากลัว
เอาแล้วนิ้งยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ
ก็เอาอะไรไปกิน